ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับช่างวัด
ถ้ายืนบอดเวียบบอด
ถ้าถนัดขวาก็ซ้ายไง
ช่างวัดเปิดร้านอยู่ที่ไหนนะครับร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไหนครับ
ฝั่งตรงข้าม
เอ่ออยู่หลังโลตัสศรีนครินทร์ครับ
ซอยเพชร
ซอยสีเพชร
สีเพชรซอย
การเคหะซอยสอง
ซอยเท่าไหร่ครับ
ซอยสองครับ
ซอยสองวันนี้ ช่างวัดไปเอารถมาใหม่ครับ เป็นรถเก่าครับมีใบอินวอยอะไรเรียบร้อยเป็นรถจากลพบุรีครับนักขับใจลพบุรีครับ เดี๋ยวเราไปชมกันซื้อมาเท่าไหร่ครับช่างวัด
ก็ตีไว้ห้าสิบกว่าๆแล้วกันอ่าครับผม
ห้าสิบกว่าๆเป็นรถปีไหนรุ่นไหนครับ
ปี เอ่ออันนี้น่าจะเป็น Honda ตัว ซี อาร์ปีสอง
ซี อาร์
อ่าปีได้ปีหนึ่งหนึ่งปีเก้าเจ็ด
หนึ่ง
อ่า
หนึ่งแปด
หนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ
เก้าเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
กี่ปีแล้วครับพี่เปียกหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
มีสองพัน สองพัน
ชินโจลบบวกลบคูณหารเนี่ย
โอ้ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวหาเราลูก
คือว่าน่าจะประมาณสิบหกปีเนาะ
ประมาณกี่ปี
น่าจะประมาณสิบหกปียี่สิบสี่
รถ
ยี่สิบสี่ไหม
ฮะ
ยี่สิบสี่ปีใช่ไหม
ยี่สิบสี่ปีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ ก็เป็นพี่ชินโจรอบหนึ่ง นะ พี่ชินโจรอบหนึ่งก็ยี่สิบสี่ปีก็เดี๋ยว ช่างวัดเอามาพร้อมใบอินวอยเรียบร้อยจาก อ่าสมาชิกแถวแถวเขื่อนป่าสักนะครับรู้จักชินโจด้วยก็ อ่าพอไปเจอก็
เราจะขี่ได้ไหม
ก็เดี๋ยวชินโจจะลองครับยังไม่เคยลองครับช่างวัดเพิ่งมาจอด
พี่พี่วานสตาร์ทแน่นอน
อ่า
สตาร์ทง่ายอะสตาร์ทสตาร์ทเหมือนไอ้นี่เลยอะฮัสวาน่าเลยอะ
เจอ
อันนี้สตาร์ทสตาร์ทมือไหมครับ
สตาร์ทเท้าครับ
เอามือจับคันสตาร์ทเอามือจับคันสตาร์ทนี่
อ๋อ พี่ไก่เอาเลย ใส่หมวกพี่ไก่ใส่หมวก เดี๋ยวรอรอพี่ไก่ด้วย เดี๋ยวรอรอพี่ไก่พี่ไก่ใส่หมวกเร็วพี่เปียก พี่เปียกสตาร์ทรถให้พี่ไก่หน่อย
มามามา
อ่านี่ครับเพื่อนกันนะเพื่อนกับพี่ไก่ครับนักขับเอนดูโรเอ่อเอนดูโรโมโตโอ้พี่พี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นไม่ได้ขับนะพี่ไม่ต้องรีบพี่เปียก พี่เปียกตัวนี้อายุเท่าไหร่ละครับ พี่เปียกอายุเท่าไหร่
หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดอันนั้นหกสิบสอง อันนี้รุ่นน้องนี่รุ่นน้องเด็กปากน้ำ
เมื่อก่อนเขาแข่งอยู่
อ่า อ่าเราก็เคยคุกคีกันมากับพี่เปียกนะก็มีลูกชายพี่เปียกหกสิบเจ็ดแล้วเหรอ อ่าเป็น เอฟ ซี ของ อ่า
ชินโจด้วยครับ
ชินโจด้วยครับคนหนึ่งครับ
ชินโจ Extreme นะ
ครับขอบคุณครับ อ่าพี่เขาก็เป็นนักขับเก่าครับลูกชายก็ขับ เดี๋ยว วันนี้จะให้พี่ไก่ออกกำลังกายครับ ไม่ได้สอนชินโจอย่างเดียว อ้าว โจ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  ครับพี่ไก่ไปแล้วครับท่านผู้ชม ก็เป็นการลองรถ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วครับของชินโจ ก็เกิดก่อนชินโจ สองโอ้ พี่ไก่ครับ เสียงโอเคเลยครับ ช่างวัด ช่างวัด เสียงโอเคเลยนะ เสียงก็โอเคเสียงเครื่องแน่นนะ โอ้ชินโจครับ โอ้เสียงเร้าใจมากครับ ก็เป็นฮิตที่สองไปในตัวของชินโจนะครับ เก็บแรงครับเก็บแรง ชินโจนี่ปกติจะลองประมาณ สามรอบครับทุกคันที่ที่ทุกคันที่ชินโจ ขับลองขับครับ ฮิตมากครับในที่อเมริกาครับสองจังหวัดเนี่ย วันนี้วันที่สี่มิถุนายนสองห้าหกสี่ครับ ชินโจครับสองร้อยห้าสิบ อี พี สอง เรียบร้อยครับโถแล้ว รอบสองเริ่มเคาะแล้วครับ จากประสบการณ์ที่คุณพ่อพาชินโจ อาจารย์เข้มอาจารย์แอดอาจารย์ไก่ อาจารย์สุภจายอาจารย์ทองแดง อีกหลายท่านนะครับพา พาเดินทาง ก็ น่าจะเป็นหลายพันกิโลแล้วนะครับสำหรับมอเตอร์คอร์ส แต่ชินโจเนี่ย ถ้าปรับปรุงเรื่องการอ่านหนังสือ พร้อมควบคู่กับการเล่นกีฬาด้วยน่าจะดีกว่านี้ครับชินโจไม่คนไม่อ่านหนังสือ รอบที่สองรอบที่สามแล้วครับ เสียงเร้าใจครับ เก่าญี่ปุ่นครับ โชคได้ครับ แต่ว่า แต่ว่าช่วงหน้ายังแข็งนิดหนึ่ง ยังไม่มั่นใจในตัวรถครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่กดติดตามนะครับ ทำให้สมาชิกชินโจเพิ่มขึ้นมาครับ ก็ติดตามเดิมเกือบสองแสนก็บินไปเรียบร้อยครับ ไก่ครับ ก็ให้ผมจะบังคับให้พี่ไก่ออกกำลังกายครับเพราะว่าอายุหกสิบสองแล้ว สุขภาพต้องมาก่อน พี่ไก่นอกจากดูแลเรื่อง รถให้ชินโจแล้วครับก็ยังสอนชินโจในการขับขี่ครับ ช่วงหลังนี้อาจารย์เข้ม ติดปัญหาในการซ่อมรถเยอะไม่ได้มาสอนชินโจ ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ทุกคนสอนก็ชินโจก็จะเก็บไว้ครับ รวมทั้งพี่โบ๊ทธนรัตน์ชมจันทร์ก็ช่วยสอนครับ หลายรอบนะครับ ไม่มั่นใจ แล้วก็ยังไม่ยังไม่โดดเขาจะโดดตอนที่เขาได้ก่อน สมัยก่อนเขาใช้รถแบบนี้แข่งกันนะครับสมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว เสียงมาหมดครับ พี่ไก่ก็โอเคครับ อ่ามีเบิ้ลเสียงด้วย อ่ายังครับยัง อ่า ที่ไล่นี่ไล่จับระยะทางครับไล่จับ ไล่จับ จ่ายคันเร่งเครื่อง ตรงไหนที่มั่นใจแล้วก็จะใช้คันเร่ง อ่ายังไม่อยู่ อ้าวพี่ไก่ครับ เอาเอาที่มั่นใจชินโจครับพี่ไก่ออกแล้วครับ พี่ไก่ออกแล้ว ได้แรงแล้วเอาแค่นี้วันละห้าหกรอบพอแล้ว ชินโจจะเอาออกหรือออกครับ ส่งแล้ว ส่งแล้วน่าจะออกครับ ลองลองลองต่อ เสียง เสียงมาเยอะครับ แต่น้ำมันมีเยอะแสดงว่าจินโจยังขับไม่สุด น่าจะเหนื่อยแล้ว พอแล้วครับเหนื่อย เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ